ได้เหรอครับเอ๊ะ อะไรเนี่ย
ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รัก
ไว้พบกันใหม่จ้าพี่ๆทุกท่านนะครับน้องยียี่สวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
ขออนุญาตแป๊บนะครับ
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือน
ร้ายจริงเลย ร้ายจริง อ้าวสวัสดีนะครับขอโทษ เปิดเพลง เปิดเพลงเขียนด้วยมือลบด้วยน้ำตา ไลฟ์สดพี่มีแต่ความสนุกตลกกับเพื่อนๆ ยุ่งกับใครอย่าทำร้ายครับผม ได้ครับพี่เอ่อ เขียนด้วยมือลบด้วย น้ำตาโอเคครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับ
โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง เขาเป่าร้องว่าคุณโสดซิงซิง
เขียนด้วยมือ
หนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดยิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา
เปิดให้เลยครับผม
ว่าแฟนมี ไม่มีฝ่ายได้แพ้แค่เราเดินแยกกัน
พี่ดาใช่เพลงนี้ไหมครับใช่ไหม
รักรักแล้วมันไม่สดใส ต้องอวดดีแข่งขันต้องมาเจอทางตันปิดฉากฝันทั้งเธอและฉันห่างไป เมื่อมองผ่านม่านฝนที่โปรยมาจากฟ้าคิดคิดน้ำตาจะรินไหล อดีตลอยเข้ามายิ่งเห็นฟ้าร้องไห้เจ็บใช่ไหมโอ้ฟ้าน้ำตาเจ้าจึงรินหลั่ง ใบไม้กับสายลมดูกำลังกระซิบกันคงนินทาฉันอยู่กระมัง ทำร่าเริงเป็นสุขล้อลมดูเหมือนดังจะสมหวังที่ได้ย้ายยันไกล ไม่มีฝ่ายได้แพ้แค่เราเดินกลับมา รักรักรักกันอีกดีไหม ถ้าต่างคนต่างยอมหากเราพร้อมเดินไปไม่มีใคร